การประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ออกมาที่เกินคาดบวกอยู่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะส่งผลยังไงต่อตลาด cryptocurrency ของเรา เฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า แล้วทิศทางของ bitcoin จะเป็นยังไง ไปติดตามข้อมูลที่ผมจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังในวันนี้กันครับ ลุย
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ เดือน เก้า และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะ ก็เลยนะครับเพื่อนๆใครที่รับชมอยู่ตอนนี้เนาะ ผมขอแค่กำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ กดไลค์ให้ผมกันหน่อยเนาะ คนละไลค์ อย่าลืม Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งสำหรับใครที่เพิ่งได้มารับชมนะครับ ก็เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตเนาะ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ และใครครับเพื่อนๆที่อยากวางแผนการเทรดไปกับผมเนาะ เพียงแค่คลิกลิงก์ โอ เค ของผมนะครับ จะอยู่ใต้คลิปของผมเลยด้านล่างตรงนี้นะ ผมจะมีห้องเทรดนะครับ เป็นห้องเล่นสั้นในแบบฉบับของเหาฉลามนะครับ ซึ่งเพื่อนๆใครที่สนใจก็คลิกลิงก์นั้นได้เลย แล้วก็ทำให้ครบเงื่อนไขนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยเนาะ ถ้าเพื่อนๆก่อนอื่นเลยเรามาดู Bitcoin ในภาพ Time Frame Daily กันก่อนเนาะ ซึ่งผมเคยเอามุมมองนี้ให้เพื่อนๆดูอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นในฝั่งของ Pattern Ascending Broadening Wedge เราได้มีการปิดหลุดเลยครับ แนวรับสำคัญจาก Trend Line ออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็คือแถวๆนี้เนาะ ถูกต้องไหมครับ มีการขึ้นมา test ยังไม่ได้ผ่านแล้วก็ยังคงเป็นการ sideway อยู่ ฉะนั้นแล้วอาจจะมองเป็นการ retest เพื่อลงต่อได้อยู่ ถ้ามันเป็น pattern นี้จริงๆนะครับ ซึ่งผมก็ไม่สามารถตอบได้เนาะ เพราะว่าในช่วงปัจจุบันก็ไม่ได้มีเหตุผลสนับสนุนในฝั่งของสัญญาณในการกลับตัวในภาพ Time Frame Daily นะ เกิดเพียงแค่ใน Time Frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นแถวๆนี้ และผมก็ได้บอกไปแล้วว่าถ้าแท่งเทียน Bitcoin นะครับ แท่งแท่งเนี้ยเขียวๆแท่งเนี้ยปิดเต็มๆแท่งจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงขาขึ้นในภาพระยะสั้นได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่ว่าเพื่อนๆเห็นไหมครับ การปิดแท่งเทียนของเขาเนี่ยในแท่งเนี้ยก็ไม่ได้ปิดสวยงามเลย กลายเป็นว่าปิดเท่าๆกันซะอย่างนั้น และก็ sideway ขึ้นมา สองสาม วันเนี่ย ยังคงมีแรงเทขายแถวๆนี้อยู่นะครับ ประมาณช่วง สองหมื่นหกพัน กว่าๆอยู่ อันนี้ปิดหลุด confirm ขึ้นมา test ไม่ผ่าน ยังคง sideway เพื่อจะลงต่อได้อยู่หรือเปล่า ก็ต้องตอบว่าเป็นไปได้ ทั้งมุมมองของ Head and Shoulder ด้วยนะครับ ถ้าเป็นมุมมองของทั้ง Ascending Broadening Wedge ที่เราปิดหลุดลงมาทั้ง Head and Shoulder เนี่ย แสดงว่าแนวโน้มของ Bitcoin หลังจากนี้จะยังเป็นการลงต่อได้อยู่นะครับ เป้าก็คือตั้งแต่อะไรครับ lower low เกิดขึ้น สองหมื่นสองพัน สองหมื่น เป็นจุดที่ราคา Bitcoin เนี่ยมีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้ถูกต้องไหมครับ อ่ะ เปิด gap ที่โซน สองหมื่น ก็ต้องบอกว่ายังคงเป็นไปได้อยู่ เช่นว่า ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยจริงๆผมได้บอกว่ามีสัญญาณในการกลับตัวเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งอาจจะมีการย่อในภาพระยะสั้นก็เป็นไปได้ แต่อย่าลืมนะครับว่า ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยยังคงโมเมนตัมเนี่ยยังคงดู bullish อยู่ ทั้งในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยยังคง cross กัน แต่เป็นการ cross กันที่อยู่เหนือศูนย์ค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะเป็นการย่อในภาพระยะสั้น ทำให้ราคา Bitcoin อาจจะมีโอกาสในการดีดตัวขึ้น เพื่ออะไรครับ เพื่อไปล้างสภาพคล่องฝั่งด้านบนที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ก็เป็นไปได้ ใช้คำว่าในภาพระยะสั้นนะ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่ามี สภาพคล่องนะครับที่โซนด้านล่างเช่นเดียวกันที่ราคา Bitcoin ยังไม่ได้ลงไปล่างอ่ะก็จะเห็นได้ว่ามีตั้งแต่ประมาณเท่าไหร่ครับแถวๆ low เดิมประมาณ สองหมื่นห้าพันสองร้อย สองหมื่นสามพันแปดร้อย สองหมื่นหนึ่งพัน หรือแม้กระทั่งโซนด้านบนนะครับถ้า ดี เอ็กซ์ วาย มีการย่อแน่นอนครับ Bitcoin ก็ปรับตัวขึ้น Target คร่าวๆก็ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์โดยประมาณ ซึ่งต้องบอกว่าผมไม่ได้มั่นใจนะว่าเขาจะไปทิศทางไหนก่อนนะครับในเมื่อผมไม่ได้มั่นใจสิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คืออะไรครับสิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือว่ารอครับให้ราคาไปถึงจุดต่างๆก่อนอย่างเช่นถ้าลงมาและมีสัญญาณในการกลับตัวผมก็จะเข้าเทรดแต่ถ้าไม่มีผมก็จะรอในโซนถัดไปถัดไปเพราะว่ามีสภาพคล่องที่รองอยู่ ส่วนถ้าเขาขึ้นไปล่ะถึง สองหมื่นเจ็ดพัน เป้าแรกแล้วผมทำยังไงต่อล่ะครับแอดอ่ะ สองหมื่นเจ็ดพัน ก็อยู่ราวๆนี้ เช่นว่า สองหมื่นเจ็ดพัน นั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆอยู่แถวๆอะไรครับในฝั่งของเทรนแนวโน้มขาลงเห็นไหมครับเทรนแนวโน้มขาลงแล้วก็จะอยู่ใกล้ๆกับเส้นค่าเฉลี่ยที่เรายังไม่ได้ผ่านไปเลยนะครับเราอยู่อยู่ในเส้นค่าเฉลี่ยขาลงอยู่ทั้งหมดเลยเห็นไหมครับว่ามีการขึ้นไปแล้วไม่ผ่านแล้วก็เด้งลงต่อแสดงว่าถ้าขึ้นไปแถวๆนี้โอ้โหค่อนข้างใกล้เคียงกับสภาพคล่องพอดีอาจจะเป็นจุดที่ผมเนี่ยจะโฟกัสในฝั่งขาลงระยะสั้นไปก่อนซะมากกว่าแล้วก็ ที พี ตามสภาพคล่องต่างๆไปหรือ ที พี ตามสัญญาณในการกลับตัวไปอันนี้เป็นในฝั่งขา short ส่วนในฝั่งขา long ถ้าผมจะเข้าเทรดทำไมผมถึงบอกว่าผมต้องรอนะเพราะว่าช่วงปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้มีออเดอร์ในการเข้าเทรดนะครับมันยังคง sideway และผมก็ไม่ได้มั่นใจผมก็เลยไม่ได้เข้าเทรดแสดงว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับสภาพคล่องในฝั่งของระยะสั้นที่เราได้ดูกันไปประมาณช่วงไหนเอ่ยอ่ะประมาณแถวแถว สองหมื่นห้าพัน แถวแถว low เดิมก่อนแล้วก็ สองหมื่นสี่พัน ไปเลยฉะนั้นแล้วจุดที่ผมจะรอก็คือจะเป็นแถวแถว low เดิมตรงนี้ เอส แอล ก็แถวๆเนี่ยครับอ่ะแล้วก็ ที พี แบบนี้ถ้าเขาลงมาก่อนนะถ้าเขาลงมาก่อนนะครับอ่ะลงมาก่อนอ่ะผมก็จะโฟกัสแถวๆนี้แต่ถ้าแถวๆนี้ไม่มีสัญญาณในการกลับตัวผมก็จะมาโฟกัสแถวๆนี้ถ้าไม่มีอีกผมก็รอแถวๆนี้อ่าประมาณนี้เพื่อนๆครับและใครที่อยากวางแผนเทรดฟรีไปตลอดชีวิตเนี่ยเพื่อนๆเพียงแค่คลิกลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่างของผมเนาะอย่าลืมโอนเงินแล้วก็เข้าไปเทรดทำให้ครบเงื่อนไขนะครับซึ่งผมจะวางแผนเทรดทั้งบอทแล้วก็เป็นแผนระยะสั้นเนี่ยจะอยู่ในไลน์กลุ่มเนาะผมเพิ่งจะเริ่มทำเท่านั้นนะครับเพื่อนๆสามารถมาแจ้ง ยู ไอ ดี ได้ที่ห้อง Discord OKX นะครับอ่าตรงลิงก์ Discord ของผมเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปเหมือนกันตรงนี้นะครับลิงก์ Discord เพื่อนๆเข้าได้ฟรีแจ้ง ยู ไอ ดี ได้เลยนะครับและก็สำคัญครับเพื่อนๆสำหรับใครที่เข้ามานะครับใน Discord ของผมผมก็จะมีมุมมองที่ผมแชร์เอาไว้เป็นข้อมูลที่ผมมองว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับในแต่ละช่วงเวลาที่ผมมองว่ามันน่าสนใจผมแชร์ไว้ในนี้แบบฟรีๆเพื่อนๆสามารถนำไปประกอบการตัดสินใจในการเทรดได้นะข้อมูลต่างๆที่ผมอัพลงให้นะครับก็ฟรีนะครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆและข้อมูลต่อไปแล้วกันนะครับสิ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจนะก็เป็นจุดที่เราควรจะรอแล้วกันนะครับเป็นจุดไหนที่เราควรจะเข้าเทรดผมก็จะมองเป็นในฝั่งของโซนประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นั่นแหละเนาะถ้ามองตรงนี้ก็เป็น order block นะครับโดยประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเจ็ เจ็ดพันห้าร้อย ถ้ามองเป็นการ up wave อาจจะมองเป็นการขึ้น สอง เพื่อลง สาม สี่ ห้า ได้อยู่นั่นเอง เพื่อนๆครับ ส่วนใครที่อยากให้การสนับสนุนผมเนาะจะมีการวางแผนเทรดแบบ Exclusive นะครับที่ใน Discord เนาะแล้วก็จะเป็นใน YouTube นะครับเพื่อนๆสามารถกดสมัครหน้าช่อง YouTube ของผมได้เลย ใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android เท่านั้นนะครับชำระผ่าน Shopee Pay เนาะตกเพียงแค่วันละ สิบ บาท หรือเดือนละ สามร้อย บาทเท่านั้นครับอ่ะพอเรามาดูในมุมมองถัดไปนะครับก็จะเห็นได้ว่ายังมีโซนต่างๆที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่ที่เราจะกดเข้าเทรดกันสำหรับ Fair Value Gap นะครับแถวๆนี้ประมาณโซนเท่าไหร่ครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เป็นต้นไปแถวๆนี้ก็จะอยู่ในฝั่งของไส้เทียนแถวๆ low เดิมนะเพื่อนๆก็โฟกัสแถวๆนั้นแล้วกันนะครับซึ่งจะเป็นสภาพคล่องที่ผมพูดถึงในภาพระยะสั้นนั่นเองก็อาจจะรอโฟกัสตรงนี้นะครับถ้ามีสัญญาณในการกลับตัวถ้ารับไม่อยู่แน่นอนครับเราก็จะไปสภาพคล่องที่โซนถัดไปหรือล่วงยับยับต่อไปเกิด lower low ใหม่เกิดขึ้นนั่นเองครับ ส่วนที่ใครที่จะโฟกัสเทรดฝั่งขา short ก็เห็นไหมครับว่าโซนแต่ละโซนในมุมมองต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ไม่ห่างไกลกันมากครับก็จะใกล้เคียงกันประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ลากยาวไป สองหมื่นแปดพัน แล้วก็ สองหมื่นเก้าพัน เลยทีเดียวครับเพื่อนๆครับต้องบอกว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ได้มั่นใจนะก็รอโฟกัสจุดต่างๆที่มันปลอดภัยแล้วกันนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงทิศทางของ Bitcoin จะเป็นยังไงลองคอมเมนต์แบ่งปันไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยเนาะยังไงอย่าลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ